สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการท่องไปกับเอกสิทธิ์ไปทั่วทิศไปทั่วไทยท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านชมมาที่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นท่านผู้ชมครับวันนี้เขามีงานบุญกันเรียกว่างานบุญผะเหวดเทศน์มหาชาติซึ่งเป็นงานประจำปีของอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเป็นประจำทุกปีท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามีสิ่งดีๆมีงานบุญ มีการแห่ช้างเพื่อเป็นงานพิธีบุญผะเหวด ของนางมัตสีที่จะแห่เข้าไปในเมืองหรือแห่เข้าไปวัดวันนี้ช่วงเช้าก็มีการ ยกช่อฟ้า ช่วงบ่ายก็มีการแห่ขบวนช้างมาที่นี่แล้วก็จะกลับไปที่วัด หลังจากนั้นก็มีการทำพิธี บายศรีสู่ขวัญให้กับประชาชนที่เดินทางมาทำบุญประชาชนที่มาร่วมกันในวันนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านชมไปดูขบวนแห่หรือขบวนต่างๆและก็ใครบ้างที่มาร่วมงานโดยเฉพาะท่านดร.ชวีพันธ์คำพานายกสมาคมการส่งเสริมเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านมาเป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้ หรือว่างานประจำปี พาท่านชมตามผมไปเลยครับ
กับผม นายรัตนชัยวิชัย นายกเทศมนตรีตำบลในเมือง ในนามคณะกรรมการดำเนินงานโครงการส่งเสริมงานประเพณีบุญเดือนสี่ บุญมหาชาติ ประจำปี 2565 และพี่น้องประชาชนตำบลในเมือง ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้
ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วม รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ งานบุญมหาชาติเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของพี่น้องชาวอีสาน โดยได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมา ยาวนาน ดิฉันดร.ชวีวรรณคำภาค่ะ วันนี้เราได้เดินทางมาที่ จังหวัดขอนแก่น วัดสว่างโนนเพียงหนองแวงไร่ค่ะ เมื่อตอนเช้านะคะ เราก็มีพิธีบวงสรวงและก็ยกฉัตรนะคะ ขึ้นบนวิหารค่ะ ส่วนช่วงบ่ายนะคะ เราก็มีพิธีอัญเชิญพระเวทเข้าเมืองนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีโบราณที่สืบเนื่องกันมาเป็นพันปีแล้วนะคะ เนื่องจากในสถานการณ์เกิดโควิดนะคะ เราก็เลยจัดงานได้ไม่มากเหมือนอย่างที่ทุกครั้งนะคะ ในครั้งนี้ก็ได้มีการแจกทานแต่ว่าไม่ได้โปรยทานนะคะนำมาแจกกันค่ะ เพราะเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด ก็เลยทำให้เราการจัดงานอะไรก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังอะค่ะ เนื่องในโอกาสนี้นะคะ ก็ทุกๆท่านที่มาร่วมงานก็ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เช่นอย่างที่ทุกๆครั้งที่เรามาร่วมบุญกันนะคะ
สวัสดีครับผมโอ๊ตสุรศักดิ์โชตินวัฒน์นะครับตอนนี้โอ๊ตก็อยู่กับน้องต้า นะฮะวันนี้โอ๊ตก็อยู่นะครับที่นะครับบ้านหนองแวงไร่นะครับที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่โอ๊ตได้มาร่วมทำบุญนะครับเทศมหาชาตินะครับก็ มาจริงๆมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกปีเลยต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่าน คุณแม่ชวีวรรณคำพานะครับที่ให้เกียรติโอ๊ตได้มาร่วมทำบุญใหญ่ ในเขาเรียกเกือบทุกๆปีแล้วเกือบทุกๆที่ที่คุณแม่ไปทำบุญนะครับวันนี้นอกจากจะเป็นงานเทศมหาชาติแล้วนะครับก็ยังมีการยกฉัตรนะครับขึ้นประดิษฐานนะครับณวิหารที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับที่เห็นแต่งตัวอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าพวกเราจะเป็นพระเวสสันดรโบราณสืบเนื่องกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับที่จะต้องมีประเพณีเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองนะครับคุณแม่ชวีวันท่านก็ได้ทำทานโดยการบริจาคทานเขาเรียกให้กับชาวบ้านที่ยากไร้นะครับไหนๆก็ฝากละครเลยแล้วกันนะครับโอ๊ตก็เพิ่งจบไปนะครับเรื่องปล้นลอยฟ้าเมื่อไม่นานนี้เองตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับละครเรื่องใหม่กำลังจะ on air ในวันที่ 8 นะครับ 8 เมษายนนี้แล้วนะครับเรื่องหุบพญาเสือนะครับทางช่อง7สีนะครับทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับทางหลังข่าวช่อง 7 นะครับ 2 ทุ่มครึ่งฝากติดตามผลงานละครเรื่องใหม่ของโอ๊ตด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายรัตชัยวิชัย นายกเทศมนตรีตำบลในเมือง นะครับพร้อมคณะ วันนี้ได้มา ร่วมงานนะครับบุญมหาชาติของบ้านหนองแวงไร่ตำบลในเมืองนะครับ ซึ่ง ในส่วนของบุญมหาชาตินั้นเทศบาลตำบลในเมืองได้อุดหนุนนะครับงบประมาณเป็นจำนวนเงิน 150,000 บาทนะครับซึ่งจัดอยู่ที่บ้านหนองแวงไร่หมู่ 1 หมู่ 8 หมู่ 9นะครับซึ่งหมู่บ้านหนองแวงไร่นั้นเป็นหมู่บ้านแฝดนะครับมี3หมู่ร่วมกัน นะครับบุญมหาชาติครั้งนี้นะครับได้รับ การคุณูปการจากท่านดร.ชวีวรรณคำพานะครับท่านได้มาร่วมทำบุญทุกปีนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์เงาะเศรษฐ์รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ครับวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งคือ ทางเทศบาลตำบลในเมืองร่วมกับพี่น้องชาวบ้านหนองแวงไร่นะครับได้จัดงานบุญประเพณีบุญมหาชาตินะครับซึ่ง งานบุญมหาชาตินั้นถือว่าเป็นงานสำคัญของพี่น้องในภาคอีสานนะครับ หลังจากที่ในภาคเช้านะครับเรามีพิธี ยกยอดฉัตรเจดีย์มหามุนีนาถนะครับและในช่วงบ่าย ก็จะมีขบวนแห่ ช้างไปอัญเชิญพระเวสสันดรกลับเข้าเมืองนะครับซึ่งในปีนี้นะครับ ท่านดร.ชวีวรรณคำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านก็ได้มาร่วมงานในบุญมหาชาติเป็นประจำทุกปีนะครับปีนี้ท่านก็เป็นประธานในการจัดงานบุญมหาชาติร่วมกับพี่น้องชาวบ้านหนองแวงไร่ ซึ่งจะได้ไปประกอบพิธีอัญเชิญพระเวสสันดรกลับเข้าเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล ในการดำเนินชีวิตในการประกอบอาชีพของพี่น้องในภาคอีสานที่ยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลานานครับ เพื่อ ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆนะครับได้ยึดถือปฏิบัติ กันสืบไปนะครับ
ก็ผมนายบัลลังก์อนุพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขต10พรรคเพื่อไทย วันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมงานที่วัดสว่างโนนเพียงเป็นงานประเพณีของชาวอีสานของเราโดยเฉพาะเดือน 4จะเป็นบุญผะเหวดโดยวันนี้นะครับทาง บ้านหนองแวงไร่นะครับได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากท่านดร.ชวีวรรณคำพาซึ่งเป็นนายกสมาคมเลี้ยงไก่ในพระราชูปถัมภ์แห่งประเทศไทยก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็วันนี้ได้ทำกิจกรรมโดยเฉพาะ ยกฉัตรนะครับอยู่ตรงเจดีย์ก็ถือว่าเป็นงานประเพณีเป็นบุญใหญ่ประจำปีสืบเนื่องจากด้วยติดโควิดนะครับก็เลยประชาชนพี่น้องก็มาร่วมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นงานในภาคอีสานของเรานะครับวันนี้ก็ยินดีนะครับแล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนของชาวอำเภอบ้านไผ่และเขต10จังหวัดขอนแก่นก็ได้มาร่วมประเพณีในงานนี้ทุกปีแล้วก็จะร่วมตลอดไปกราบขอบพระคุณครับ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพ พระครูปริยัติสารวิสุทธิ์ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอบ้านไผ่เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง วันนี้ ได้ มาในงาน พิธี บุญประเพณี มหาชาติ พระเวสสันดร ซึ่งทางอีสานเขาเรียกว่าบุญผะเหวด ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวอีสานว่าการได้ทำบุญผะเหวดแล้วจะได้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ และจะส่งเสริมให้เรา พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ มีปกติสุข บุญผะเหวดนั้นเป็นบุญที่ เกิดขึ้นเนื่องจากเป็นพระชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้า ก่อนแต่ที่พระพุทธองค์จะทรงเสด็จลงมา ประสูติและตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ทรงเกิดเป็นพระโพธิสัตว์ชื่อว่าพระเวสสันดร เพราะฉะนั้นวันนี้ทางชาวบ้าน หนองแวงไร่ วัดสว่างโนนเพียงแห่งนี้ ได้จัดพิธีประเพณีนี้ขึ้นเพื่อให้สืบสานและบูชา ประวัติของพระพุทธเจ้านั่นเอง ซึ่งทางวัดสว่างโนนเพียงนี้ได้จัดทำมาทุกๆปี ซึ่งก็มีคุณแม่ ดร.ชวีวรรณคำพาเป็นผู้ประถมและเป็นผู้ร่วมพร้อมด้วยคณะศรัทธาทุกๆปีด้วย ขอเชิญชวนทุกท่าน ได้ร่วมบุญกันทุกๆปีขอเจริญพร